阿佩松米哦，阿德阿卡扎阿佩松米哦，拉哦拉扎阿卡扎德玛。唐胖扎呀阿玛米娘忙不扎亲阿达查娘结门结就提马波扎。提派哦那派比哦，提后那好比派那天真卡多呀哈德玛。拉那东桥派那东桥阿德提帕扎德玛，哈我阿德阿卡扎。
哎，他们后天没啥面哎，俺那哎还有找我的阿别阿别路那里来咋来呢？我在多家里哎，伢他才啊，那好了呢。
กราบสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับสู่สอง AKHA NOI วันนี้อยู่กับข่อยคำศรีเนาะคือวันนี้เราจะมาเสนอวิธีการต้มเหล้าสไตล์ของอาข่าเนาะคือการต้มเหล้าในแบบอาข่านี่มันบ่ผิดกฎหมายเนาะเราสามารถต้มกินเองได้หรือว่าต้มขายก็ได้เนาะบ่มีกฎหมายที่ว่าผิดกฎหมายเนาะมันเพราะว่าบางประเทศมันแต่ว่าเราเราต้มเหล้าเองมันบ่ได้เนาะมันผิดกฎหมายแต่ว่าบ้านค่อยประเทศค่อยสามารถต้มเองได้เนาะมันบ่เป็นการผิดกฎหมายโอเคขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำเสนอแต่ละขั้นตอนก่อนจะเกิดมาเป็นเหล้าเนาะเหล้าขาวนั่นแหละโอเคติดตามยาวๆไปทุกคนนี่นี่คือข้าวเปลือกเนาะข้าวเปลือกที่เราต้มสุกๆแล้วแล้วก็แช่ไว้แบบนี้เออเอาใส่อันกระถางแบบนี้ไว้อันนี้อันเย่อันไม่สีแดงครับเธอ
我他那么西边也把这些把这些这哈，
อืม หลังจากที่เราต้มสุกแล้วแล้วก็เอา
把这些这。
แช่ไว้แบบนี้เนาะประมาณหนึ่งเดือนเราจะเกิดเป็นเหล้าจะเกิดเป็นเหล้าเองเนาะเพราะว่าแล้วก็เราใส่ใส่สารเคมีบางชนิดอะเกยเด็กชีหรอเด็กชีคือการงานต้องอามือ
嗯，这个当然。
คือเราจะใส่นี่เนาะมันจะเป็นสารเคมีที่เกิดเป็นให้เกิดเป็นธาตุเหล้านี่แหละอืมเป็นเป็นเป็นห้ามเป็นล้ำนั่นแหละแต่ว่าเขามีเขาเอายาผสมเนาะนี่ตอนนี้เขาสิเอาตัวนี้ไปต้มคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่เนาะต้องต้มข้าวเปลือกนี้ให้สุกแล้วก็แช่ไว้ในกระถางนี่ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆโดยใช้ธาตุตัวนี้เนาะแล้วมันจะเกิดเป็นเหล้าเอตอนนี้คนอากำลังทำอยู่กำลังจะเอาตัวนี้ไปต้มเนาะ <coughs> ติดตามย่อๆไปทุกคนถึงขั้นว่ามันมีเหล้าไหลออกมา <laughs> จ้ะเนาะนี่เตรียมไว้แล้วจะใส่ตัวนี้ต้มนี่เป็นบั้งไม้ที่เจาะเอาโดยทั่วไปเขาจะเอาตัวนี้นึ่งเข้าอีก ถอกใส่เลย คืออยากให้คนอยากให้กล้องนี่หับกินเนี่ยเนาะกันหับกินเนี่ยนี่มันมีเหล้าอยู่แล้วตอนนี้นะมีกินเหล้า <laughs> เธออันมียาปุ่งอ่ะ
嗯，
อะไรอะ
我看，那多人还多点，
เออ
多人多那么苦的。
เออคือทำคนอาเขาว่าคือต้องใช้เวลานานเท่าใดถึงจะออกเป็นออกมาเป็นยศเหล้าเนาะเขาบอกว่าต้องใช้เวลานานอย่างน้อยก็
我我我我。
สองชั่วโมงนี่คือขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไปเลยค่อยกับบูฮู้กันเนาะหามาเห็นมือนี้คือเห็นอยู่เห็นแต่เด็กๆอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเนาะก็เลยบูฮู้ว่าขั้นตอนการต้มเหล้ามันเป็นแบบใดแบบนี้แล้วก็ลืมบอกเนาะคือเขาจะเอาน้ำทอกใส่นี่ให้เต็มๆเนาะแล้วคือหลังจากที่น้ำฟดเนาะคือใส่น้ำหมดนี่อีกหลังจากที่มันน้ำน้ำฟดแล้วมันบ่มีบอลแล้วให้อายออกมาเนาะมันไปกระทบใส่ตัวนี้เนาะแล้วมันจะออกจะไหลออกมาบอลนี่เหล้ามันจะไหลออกมานี่เนาะนี่มันเป็นละเหยอายมันไหลออกมาคือเหล้านี่เป็นสะสะอาดที่สุดเลยเพราะว่ามันบ่มีมันอย่างเนาะเป็นละเหยอายมันทุกทุกเผาความร้อนจากด้านล่างนี่ขึ้นมาเนาะไปกระทบใส่ข้าวเปลือกที่เขาแช่ไว้เป็นเดือนๆแล้วก็ขึ้นมานี่เราก็ไปกระทบใส่ตัวนี้เนาะมันบ่มีบอลควันออกแล้วก็มันกระทบแล้วจะจะเกิดเป็นละเหยอายน้ำหลังจากนั้นก็ไหลออกมาเป็นเหล้าเป็นทัดเหล้าเลย
那个别说就绝我，
มันสี
我觉得个东西啊，我就是我们讲。
คือคือผัวถ้าภาพบดุงอา
嗯，你老板，
แล้วอยู่มีภาพปุงอา
嗯，这个俺们呢，当就他当了。
คือถามคนอากับว่าคืออย่างที่เมื่อกี้เนาะเอาข้าวเปลือกใส่แล้วคือต้มแล้วก็หลังจากว่าที่เหล้ามันจางแล้วก็เขาจะทอกทิ้งแล้วก็เจ้าตัวไม้นี่ใส่อีกเนาะเจ้าข้าวเปลือกตัวไม้นี่ใส่อีกนี่ต้มไปต้มไปจนกว่าว่าจะหมดถังนี่มีกลิ่นเหล้า เธอทีเธอที่บังอาแม่ดูจริงอ่ะ
ที่บัง阿面
อาแม่จ่า
阿面咋多人家人白家园，嗯。
อาแม่ลีเลยอยู่เลยมันก็ที่ที่ตาที่ตา สาเลย
不过那你把没干了，第咋没干来的还？
อ๋อ
没干么那不第咋没干的，那干么那不第咋的还干的。
คือถามข่าวเนาะว่าในไฮไฮหนึ่งนี่โดยทั่วไปโดยปกติแล้วมันจะได้กี่ขวดจะได้กี่ลิตรก็บอกว่าอย่างน้อยๆก็ถ้าแบบคือของอาคามันจะแห้งเนาะ
啊，这
เหล้าของอาคามันจะแห้งเนาะ ขอเพียงเวลาเอากับคีบเอาเหล้าเนาะจิ้มใส่นิ้วแบบนี้แล้วก็ไปเอากับไฟจูดมันจะไหม้พวาเลย มันบ่แห้งถอเหล้าเก้าสิบแต่ว่ามันจะแห้งคล้ายๆกันแบบนั้นแหละ เขาบอกว่าจะได้ประมาณลิตรหนึ่งต่อหนึ่งไฮแบบนี้เนาะ คือได้เป็นสองสามลิตรแหละแต่ว่าเขาอันไหนที่มัน บ่แซ่บแล้วเขาสิบ่เอาเนาะเอาแต่ตัวแซ่บๆตัวแห้งๆโอเคติดตามยาวๆไปถึงขั้นมันมีเหล้าไหลออกมาเราจะซิมดูเนาะ นี่มันจะไหลออกมาวันนี้
我脚就不下来呢，我就从下了。
โอเคทุกคนหลังจากที่เราใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะในที่สุดเราก็ได้เหล้าแบบนี้ครับบอกให้ได้ ตอนนี้เราซิซิมก่อนเนาะ คือก่อนอื่นหมดเราต้องให้เฒ่าแก่เขาซิมก่อนเป็นครั้งแรกเนาะ คืออันนี้เราให้เขาซิมแล้วตอนนี้เราจะซิมดูเนาะ อันนี้สดๆเลยออกมาจากไหนี่
我都没讲了。
นี่ทำมาพี่ สิลองซิมเนาะโหเหล้าอาคานี่สุดยอดเลย เหล้าขาวเหล้าขาว เป็นแบบบริสุทธิ์เนาะ สะอาดที่สุดเลย โอเคตอนนี้เราซิซิมดู อ่าอยู่ห้วย ดูขึ้นคือ สุดยอดเลย โอ้แห้ง
นี่ค่ะ
แห้งอีหลี เอาซีซิมอีกเทื่อนึงเนาะครับผม นี่
<laughs>
มันจะมีรสชาติฮ้อนๆเพราะว่ามันหาออกมาจากนี่เนาะ นี่ ตามนี้ ซิมอีกทีหนึ่งจนเดี๋ยวซิมาเอาก่อน <laughs> เราอาคาสะอาดดี อ่าโลย สุดยอดสุดยอดคือ ถ้าผู้ใดได้ลองมาชิมเนาะเดี๋ยวสิลืมทางกลับบ้านบัดเดียว คืออยากแนะนำแบบนี้เนาะเป็นยังอาคาจึงต้มเหล้าเองเพราะว่าเราเดี๋ยวเวลาจะมีแบบงานบุญประเพณีหรือว่าพิธีกรรมต่างๆต้องได้ใส่เหล้าแบบบริสุทธิ์แบบนี้เนาะไปซื้อในตลาดมาแบบนั้นมันเราบ่ค่อยได้ใส่กันแล้วก็อีกอย่างเราเป็นห่วงเรื่องสารเคมีอะไรพวกนี้เราบ่ฮู้ว่าเหล้าเขาได้มาจากได้มาแบบใดเนาะ บ่ย่านเออย่านเนาะมันมีสารเคมีหลายคือเราต้มเองแบบนี้เรามั่นใจเราฮู้ว่าเราใส่เป็นหยังเป็นหยังเนาะที่เราจะใส่สารเคมีนิดเดียว สารเคมีก็มันบ่ตัวสารที่เราใส่นะมันบ่มีพิษ บ่มีผลต่อสุขภาพเนาะ ผสมกับฮามฮามแก๊บอะเนาะ โอเคซิซิมอีกอีกทีนึง ลืมทางกลับบ้านแท้ๆหมื้นี้ สุดๆเลยสุดๆเลย บ่อยากพรรณนาเนาะ แบบนี้แหละง่ายๆมันเป็นการต้มเหล้าแบบบ้านๆของอาข่าเนาะ มันเป็นการสืบทอดมาแต่บูฮานันการ ตัวนี้เราซื้อต้องได้ซื้อเอาสำหรับตัวนี้เนาะคำบอกว่า ตัวนี้เราได้ซื้อเอาเหลือนั้นเราแบบนี้เราเฮ็ดเองหมด
哎呦，还中。
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบ้านๆเนาะเป็นการต้มเหล้าสไตล์อาคาอาคาที่สืบทอดมาแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเนาะจนมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานแบบนี้ คือย้ำอีกทีนึงการต้มเหล้าแบบนี้มันบ่แม่นบ่เป็นการผิดกฎหมายเนาะสามารถต้มกินเองได้ต้มขายได้เนาะในสปป.ลาวในปัจจุบันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีประมาณนี้เนาะท่านผู้ใดมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามซอง AKHA NOI ด้านหลังนี่เนาะเพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากซอง AKHA NOI แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน